สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆท่านนะคะมาเยี่ยมชมนะคะ Counter Concept Brand ของ 12 Victory นะคะ และที่นี่เลย ICONSIAM นั่นเองนะคะ ร้าน 12 Victory นะคะจะอยู่ที่โซน Women Club นะคะ เดี๋ยวตามกันมาเลยดีกว่าค่ะ ถึงร้าน 12 Victory กันแล้วนะคะ ร้านสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมร้าน 12 Victory กันนะคะ ตามกิฟมาเลยค่ะ
ที่คอนเซปต์เคาน์เตอร์แบรนด์ 12 Victory สาขา ICONSIAM ได้นำเสนอถึงความหรูหราและความทันสมัยของแฟชั่นเครื่องประดับมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบของเคาน์เตอร์แบรนด์และการจัดโชว์ display เครื่องประดับต่างๆ จะพาให้ทุกท่านได้รับความรู้สึกถึงบรรยากาศของร้านที่เป็น luxury มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีของเคาน์เตอร์แบรนด์ที่มีสีทองผสมลายหินอ่อนสีขาว และ display สีฟ้าพาสเทลกับสีน้ำเงิน ยิ่งทำให้รู้สึกถึงความสวยเรียบหรูมากเลยค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์ 12 Victory กันก่อนเลยนะคะ แบรนด์ 12 Victory นะคะเป็น branding partner กับ Crystal from Swarovski ค่ะ เม็ดคริสตัลทุกเม็ดนะคะที่แบรนด์ 12 Victory ใช้นะคะนำเข้าจาก Swarovski ออสเตรียแท้ 100% ค่ะ แล้วก็นำมาดีไซน์ในแบบของแบรนด์ 12 Victory เองนะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปรับชมคอลเลกชันอื่นๆของแบรนด์ 12 Victory กันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
และทางแบรนด์ 12 Victory ที่ได้รับเกียรติจาก Swarovski ให้ร่วมรังสรรค์ชิ้นงาน Collaboration กับ Swarovski ในโอกาสครบรอบ 120 ปีของ Swarovski ซึ่งได้ดีไซเนอร์ของทางแบรนด์ได้แรงบันดาลใจจากความสวยงามของนกยูงที่มีความสง่างามมาเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Fly Me to Polaris และได้รับเกียรติให้ลงนิตยสาร Vogue ได้เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ไปทั่วโลก คอลเลกชันนี้จึงเป็นคอลเลกชันที่พิเศษมากๆเลยค่ะ คอลเลกชันต่างหู Chandelier เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันของแบรนด์ 12 Victory จากการได้แรงบันดาลใจมาจาก chandelier ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ สวยหรูและทรงพลัง มาสู่เครื่องประดับที่เป็นต่างหูคอลเลกชัน Chandelier ค่ะ ที่ประดับด้วยคริสตัล Swarovski หลายสีและหลายเม็ด ตัวเรือนที่รังสรรค์ออกมาดุจดั่ง chandelier ที่ประดับอยู่ด้วยในพระราชวัง จึงทำให้คอลเลกชันต่างหู chandelier ดูสวยหรูอลังการมากค่ะ นอกจากเครื่องประดับของแบรนด์ 12VICTORY แล้ว ทางแบรนด์ยังมีนาฬิกาซึ่งเป็น accessory สำคัญที่ขาดไม่ได้ และยังช่วยเสริมบุคลิกภาพได้เป็นอย่างดีสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ และทางแบรนด์ได้รังสรรค์นาฬิกาให้ทุกๆท่านได้เลือกชมกันหลายคอลเลกชัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดทรงสี่เหลี่ยม หรือหน้าปัดทรงกลม และมาพร้อมสายหนังแท้หรือสแตนเลสค่ะ อีกทั้งมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยกันค่ะ ความโดดเด่นของนาฬิกาแบรนด์ 12VICTORY ที่ประดับด้วยคริสตัล Swarovski โดยช่างฝีมือของทางแบรนด์บรรจงผลิตขึ้นมาทุกชิ้น ด้วยความพิถีพิถัน จนเป็นนาฬิกาที่สวยเรียบหรู ควรค่ากับทุกท่านค่ะ และจะพาทุกท่านมารับชมขั้นตอนการรังสรรค์นาฬิกากันเลยค่ะ คอลเลกชันมุกคริสตัลที่ทาง Swarovski สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความคลาสสิก เปรียบดั่งมุกแท้เลยก็ว่าได้ค่ะ และแบรนด์ 12VICTORY กับคอลเลกชันมุกคริสตัลทางดีไซเนอร์ของแบรนด์ออกแบบให้ดูสวยเรียบหรู ตัวเรือนที่ประดับด้วยมุกคริสตัลผสมคริสตัลเม็ดเล็กๆ ช่วยเพิ่มความสวยหรูแบบคลาสสิกมากๆค่ะ และเม็ดมุกคริสตัล Swarovski จะมีสีให้เลือกชมกันหลายสี ยิ่งผิวสัมผัสกับน้ำหนักเหมือนกับมุกแท้มากเลยค่ะ แบรนด์ 12VICTORY มีคอลเลกชันที่เป็นสร้อยคอกับต่างหูเข้าชุดกัน ที่ประดับด้วยคริสตัลจาก Swarovski ทั้งหมดค่ะ จะมีการออกแบบที่มีตัวเรือนประดับด้วยคริสตัล Swarovski กับแบบที่โชว์เม็ดคริสตัลทั้งหมด โดยแต่ละคอลเลกชันจะมีสีของเม็ดคริสตัล Swarovski ที่สวยเรียบหรูและโดดเด่นไม่เหมือนกันค่ะ มีคอลเลกชันที่สวมใส่ออกงานแบบหรูหรา หรือคอลเลกชันที่สวมใส่ได้หลายโอกาส ให้ทุกท่านได้เลือกรับชมกันอย่างมากมาย และเครื่องประดับสร้อยจี้จะมีตัวปรับระดับเพิ่มความยาวให้อีกด้วยนะคะ กิฟขอพาทุกท่านไปรับชมขั้นตอนการรังสรรค์เครื่องประดับแบรนด์ 12VICTORY กันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านรับชมการรังสรรค์เครื่องประดับของแบรนด์ 12VICTORY กันค่ะ ขั้นตอนการออกแบบ ดีไซเนอร์ของทางแบรนด์บรรจงสร้างสรรค์ผลงานด้วยจินตนาการราวกับศิลปะชั้นเลิศ ผสานเรื่องราวการประกอบกับคริสตัลแท้จาก Swarovski เพื่อความเจิดจรัสสง่างามอย่างเป็นนิรันดร์ค่ะ ไม่มีทางลัดสำหรับความสมบูรณ์แบบและคุณภาพ ทุกๆหลุมจะได้รับการเจาะและตรวจวัดเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อถึงกระบวนการลงเม็ดคริสตัล from Swarovski แล้ว จะสามารถลงเม็ดคริสตัลได้พอดีค่ะ ขั้นตอนการขัดแต่งชิ้นงานก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะตัวเรือนที่ได้รับการขัดแต่งที่เงางามดี ก็จะสามารถทำให้ผิวชุบทองคำขาวนั้นสวยงามสว่าง เป็นประกายได้ถึงที่สุดค่ะ เครื่องประดับ 12VICTORY ทุกชิ้นผ่านขั้นตอนการชุบทองคำขาวหลายชั้น ปราศจากนิกเกิล แคดเมียม ตะกั่ว โครเมียม ผู้ใช้จึงไม่เกิดอาการแพ้ในการสวมใส่ค่ะ 12VICTORY ช่างฝีมือของแบรนด์บรรจงลงเม็ดคริสตัลแท้จาก Swarovski ด้วยความพิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดจนได้คุณภาพสูงสุด เป็นเครื่องประดับเลอค่าค่ะ ดังเช่นคอลเลกชัน Exclusive คือการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์ นำเสนอความสร้างสรรค์เหนือระดับที่งดงามไม่เหมือนใคร ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นใดนอกจากแบรนด์ 12VICTORY ค่ะ เครื่องประดับของแบรนด์ 12VICTORY ที่มอบความสวยงามแบบที่ทุกๆท่านเข้าถึงได้ง่าย และให้ความรู้สึกเป็นสินค้า luxury มากๆค่ะ
เมื่อคุณลูกค้านะคะที่ได้รับสินค้าของแบรนด์ 12VICTORY แล้วนะคะ ก็จะได้รับสินค้าพร้อม packaging นะคะ ผูกโบ แล้วก็ถุงแบรนด์นะคะ ผูกโบน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
ทางแบรนด์ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมคอนเซ็ปต์เคาน์เตอร์แบรนด์ 12VICTORY ณ สาขา ICONSIAM ชั้น 5 โซน Women Club ที่จะพาทุกๆท่านได้รับประสบการณ์การเลือกสรรเครื่องประดับที่ประกอบด้วยคริสตัล Swarovski แท้หลากหลายคอลเลกชัน พนักงานมีความยินดีที่จะต้อนรับและให้บริการทุกท่านค่ะ ทางแบรนด์หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ต้อนรับทุกๆท่านในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ